คนกากะเขาไม่ใช้ไหวพริบหรอก
ได้ได้ได้ ได้ได้
คนโง่ๆเขาไม่ใช้ไหวพริบ
เออเจอกูแน่
ได้ มา
ไอบอลไอขอไอบอลลูกนึง
มา
ตรงกลางเลยเอาเอาไอบอลไปตรงกลางเลย
ได้ห้าสองแล้วนะมึงเตรียมโอนเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงไม่โอนกูทำคลิปประจาน
เอาเอาไอบอลไปไว้เอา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 ไอบอลไอบอลไอบอลเออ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 
เงียบ อ้าวปากไม่แซ่บแล้วนะ ไปไปไป ที่สุดหมดเลยเหรอ
เอาสองตาแรก Desert นะ
มาดิมาดิอย่าโลภอย่าโลภ
มาดิ ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับหัวแตกนะหัวแตกนะระวังหัวนะครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ลองหัวนะระวังหัวนะ
ระวังหัวนะระวังหัวนะหัวแตกนะหัวแตกนะเอ้ยเจ็บอ่ะ เอ้ยเอ้ย
เอาเฮ้ย เอ้ยเวอร์ไปเปล่าเฮ้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยเวอร์ไปเปล่าเอาเฮ้ยผมโอ้ได้
ก็บอกแล้วไงอย่าให้เอาจริง
ไม่ ไม่คือผมอ่อนให้คุณเฉยๆครับเกมแรกครับ
อย่าให้เอาจริงบอกแล้วไงว่าอย่าร้อง
ไม่ Desert นะ Desert ขอ Desert
บอกแล้วไงว่าอย่าร้อง
ขอ Desert เกมนี้ขอ Desert นะ
ได้ได้
โอเคซื้อบอลให้ด้วยลูกนึง ซื้อบอลให้ด้วยลูกนึง
ไม่
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาดีๆ
<laughs>
มา มาเขียนเหลืองมาเขียนเหลืองเออเอาบอลลูกนึง
ไป
โอเค เจอกูแน่
อย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะ
หัวแตก มาดิ
มาดิ อยากหัวแตกอะครับอยากโดนยิงอะ
ได้เอาได้ได
อยาก้โดนยิงอะครับน้องๆ
ก็เข้ามาดิครับเข้ามาดิเลยให้ดันทำไมอ่ะดันมาดิดันมาดิโอ้โหดัน
เอาเป็นผู้ชายก็ดันมาดิอ่า
ให้จะให้ดันอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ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 
อ่า อ่าร้องอ่ะอ่าร้อง
มาดิ
ร้องอ่ะทุกคนเห็นปะ มาดิมาดิเอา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 ดิเอาดิ
มาดิ
มามาเร็วไหนวะ
เดี๋ยวดูเออดู มันเอ้ยไม่บัก
อยู่ไหนอ่ะเร็วเร็วดิ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ครับ
อยู่ไหน
เดี๋ยวรู้มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมาดิมาอืมอืมอย่าอัดตัวอ่ะอย่าอัดตัว
มาดิมาดิไม่ดิ มาดิครับมาดิไม่ได้อัดตัวครับมาดิครับเอาคุณไม่ยิงผมเหรอครับ
อ่ายิงให้มันโดนดิครับยิงให้มันโดนดิครับ
คุณไม่ยิงผมทั้งนั้นเลยเหรอครับคุณไม่ยิง
ยิงไม่ให้มันโดนครับยิงให้มันโดนดิครับ
คุณไม่ยิงผม แล้วแต่มาดิครับยิงเรียบร้อย
มาดิครับมาดิครับ
หัวแตก คุณอัดตัวผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไหน ไหนหัวแตกไหนหัวแตก ไหนไหน โอ้โห อ่าอ่ามาดิ หลบทำไมเอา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 
ใจเย็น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 
อ้าวอ้าวแตกนะแตกนะอย่าร้องนะ ออกมาดิออกมาดิ
ใจเย็นใจเย็นอัดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะอัดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่นี่ นี่อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
อ่ะ ปั๊มยาได้นะน้องสาวปั๊มยาได้น้องสาว
เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ปั๊มอ่ะไม่ปั๊มอ่ะ
แล้วแต่
ทำไมอ่ะออกมาดิออกมา
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มาดิเออ
เดี๋ยวรู้
เอ้ ยให้ให้ตอนนี้ให้ตอนนี้ให้ ตอนนี้แบบเราให้คุณเฉยๆอะแบบเราสงสารคุณอะเพราะว่าเรานำคุณมาแล้วหนึ่งตา
กระจอกว่ะ
แล้วเราก็เลยให้หนึ่งตาเพื่อ
ไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างไม่อ้างไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่อ้างไม่เอาไม่เอา
เพื่อแบบเพื่อจะได้เสมอกันไง ได้ได้เล่นอย่างนี้ได้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ได้เดี๋ยวไม่โอนให้กูนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวกูทำคลิปได้ได้
<laughs> เอา เอาชนะผมให้มันได้ก่อนเถอะครับ
หนึ่งหนึ่งได้ทุกคนฟังไว้นะ
เอาชนะผมให้มันได้นะครับเออเออ
ได้ได้ ไม่มีสลิปการโอนกูทำคลิปประจานได้ได้
เออเออดีเสิร์ตนะดีเสิร์ตนะ
ได้ ได้มึงโดนแน่ได้
ดีเสิร์ต ขอดีเสิร์ตแค่นั้นแหละ
ได้มึงโดนแน่คอยดู ทำคลิปประจานเลย
อะไร ชนะกูยังไม่ได้เลยปากแซบเกินเดี๋ยว มาดิตรงเออโอเคเดี๋ยวไป
มาดิมาดิเห็นไหมไม่ตั้งไอวอลเลย
หัว อุ้ย
เป็นไงล่ะเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
อัดตัวครับคุณอัดตัวทำไมอ่ะเดี๋ยวเอาไปก่อนเออเอาไปก่อนโอเค
เอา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 ทำอะไรทำอะไร มาดิมาดิ มาดิมาดิ อุ๊ย
มาดิครับ มาดิคุณจะหลบทำไมอ่ะเฮ้ยเนี่ย
มาอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บอยู่นะ
ปั๊มยาไหมไม่อ้าวไม่ปั๊มยาด้วยนะอ้าวได้ไม่ปั๊มยา
ได้มาดิมา
ปั๊มยาด้วยดูดิ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
มาดิ
มาดิ หัวแตกระวังหัวนะครับ
มาดิมาดิ
คุณระวังหัวนะครับระวังหัวระวังหัวนะครับ เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยไม่เอ้ยไม่โดน
อุ้ย แป๊บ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 เอ้ยได้ได้ได้ ได้ อ้าวอ้าวได้นะได้นะ
มาดิ ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
เฮ้ย หัวแตกนะระวังนะ
อุ้ย ได้ได้เราให้นายเฉยๆได้ มาเราจะไม่อ่อนให้แล้วนะ
เอาลูกซองนะตอนเนี้ย
ได้ได้
ลูกซอง
ลูกอะไรก็มาเถอะ
มากลางมากลาง ตรงกลางตรงกลาง
กลางไหมนั่น
โอเค
มาดิแล้วจะหลบทำไมล่ะมาดิมาดิอุ้ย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 
ไม่ได้หลบครับไม่เคยหลบครับ
อุ้ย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 
ไม่เคยหลบครับ
อุ้ยเธอใจเย็นเย็นจันต้องตั้ง
ไม่เคยหลบครับ
ใจเย็น
ไม่เคยหลบครับ
อุ้ยเธอจะสับสนกัน
ไม่เคยหลบไม่เคยหลบไม่เคยหลบ
อ่าได้ได้ได้
มาดีมาดี มาดี
ได้ได้กูสับสนหรอบ่ให้
ไม่เคยหลบอยู่แล้วลองหัวนะอุ้ยหัวเม็ดนึง
ได้ ได้ได้
หัวเม็ดนึงโอ้โหหัวเม็ดนึงไม่แตกว่ะ
เจ็บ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 
ปั๊มยาเดี๋ยวครับปั๊มยาไปเดี๋ยวครับ อ่ะ
มาดิครับ
มาดิ ให้ผมดันอย่างเดียวเลยอ่ะคุณไม่ดันเลยอ่ะ
ครับ อ่าโดนไหมล่ะครับ
อุ้ย เฮ้ยเวอร์ไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเวอร์ไปเปล่าเฮ้ยเกินไปนะเฮ้ย
โดนไปดิครับ ครับ บอกแล้วอย่าร้องอย่าร้อง ผมบอกแล้วว่าผมเอาจริง
เวอร์ไปเปล่าเฮ้ย
ผมบอกแล้วไงคะว่าตอนนี้ผมเอาจริงอะครับน้องๆอุตส่าห์ไปหัดเล่นมาตั้งนมตั้งนาน
โอ้โหเวอร์ไปเปล่าเกินไปบางที
จะให้มาแบบหืม
ขอลูกซองนะขอลูกซองนะขอลูกซอง
เออจะลุกอะไรก็มาเถอะ
นะขอลูกซองแค่นั้นแหละ
อืมจะลุกอะไรก็มาเถอะ
และ
มาดิมาดิขึ้นมาดีๆนะระวังหัวแตกนะ
อ้าวได
ระวังหัวนะขึ้นมาดีๆนะ
้ได้ ได้
ขึ้นมา มัวมัวซัวๆไม่ได้นะอ้าวหัวเม็ดหนึ่งนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โห
หนึ่ง
ปั๊มยาแป๊บ
หัวเม็ดหนึ่งนะ
ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บใจเย็น
หัวเม็ดหนึ่งนะ
ใจเย็น เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อ้าวหัวเม็ดหนึ่งนะ
เพื่ออะไรวะ ฮะถามจริง
ซ้ำศพไปดิ
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรอ่ะ
เอา
เหลี่ยมเหลี่ยมทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลี้ยมก็เล่นไง
ก็บอกว่าพันยากร
ก็เล่นอยู่เนี่ยเห็นไหม พันยาก่อนอะไรอ่ะที่ที่
โอ้
ย่ามเจนตั้งไอ้วอน่ะเขียนว่าแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเดียวเธอยังบ่บ่หัวซาเลย
ขอไอวอลลูกนึง
ได้
ตรงกลางเลย
เล่นอะไรนี่ไม่รู้ไม่ชี้เลย
ไอวอลลูกนึงตรงกลาง
การแข่งกันเขาไม่ขอไอ้วอกันหรอกนะเข้าใจไหม
แค่นี้ไม่ได้เหรอ
ก็ได้แต่ว่า ก็ดีนะ เอาไป
มึงรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกมามัวๆสุ่มสี่สุ่มแปด
เดี๋ยวมึงรู้
ไหนล่ะ หลังหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงรู้หัวไปนึงหัวไปนึง เดี๋ยวมึงรู้
เออเป็นไงล่ะเดี๋ยวลู่เดี๋ยวลู่เดี๋ยวลู่บอกแล้วอย่าปากแซบเล่นให้มันเก่งเหมือนปากบ้างครับน้องๆเล่นให้มันเก่งเหมือนปากบ้างได้แค่นี้เหรอเล่นในคอมอ่ะ
ได้อยู่แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้เหรอเล่นในคอมอ่ะ
เอาคุณก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับคุณคุณคุณจะมัน
อันนี้เล่นในโน้ตบุ๊กครับ
แล้วแต่
ในโน้ตบุ๊กมันยิ่งแบบ
มันอันเดียวกันอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ครับมันจอเล็กกว่าครับได้แค่นี้เหรอ
มาดิ
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยปากดีเฮ้ย
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
อะดิอะดิมาดิอะแล้วจะหมุนซ้ายหมุนขวาทำไมก็เดินตรงมา
มาดิ
อ่ายิงให้มันโดนดิครับน้องๆนี่นี่
เอ้า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ปืนอะไรอะเล่นปืนอะไรอะ
เป็นไงล่ะก็เล่นลูกซองไง
เล่นปืนอะไร ไม่ใช่ลูกซองโอ้ โคตรเลี่ยมว่ะเล่นโอ้ แม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เนาะเฮียเกินไปนะบางทีอะ
เขาต้องใช้ไหวพริบดิเล่นเกมเนี้ย
ได้เดี๋ยวมึงเจอ
จะมาลูกซองยิงไกลมันจะได้ไงล่ะโอ้
เดี๋ยวมึงเจอกูไปพิบใช่ไหมได้
เออต้องใช้ไหวพริบบ้างคนกากๆเขาไม่ใช้ไหวพริบหรอก
ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้
คนโง่ๆเขาไม่ใช้ไหวพริบ
เออเจอกูแน่
ได
เฮีย้
มา
ไอบอลไอขอไอบอลลูกนึง
มา
ตรงกลางเลยเอาเอาไอบอลไปตรงกลางเลย
ได้ ห้าสองแล้วนะมึงเตรียมโอนเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงไม่โอนกูทำคลิปประจาน
เอาเอาไอบอลไปไว้เอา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 ไอบอลไอบอลไอบอลเออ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 
เงียบ อ้าวปากไม่แสบแล้วนะ เอา ได้ได้เหลี่ยมมากใช่ไหมคนจะแพ้อ่ะเนาะทุกคนคนจะแพ้มันก็หาทางดิ้นรนแบบนี้แหละเข้าใจเข้าใจเออ เข้าใจเข้าใจมาดิอะไรอะไรยังไม่เปิดเลยเนี่ย
อ่ะ ไหนอ่าเจอกัน
อ่าเจอกันได้มาเลยจ้า ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งไอวอร์นะมันสำหรับคนกาก เอาดิเอาดิเอาดิ เป็นไงเป็นไงเอาดิเอาดิได้ได้
เจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บ เฮ้ยขาขา อย่าอย่าอย่าวอกแวกอย่าวอกแวก มาดิครับ อาจะให้ดันอยู่ฝ่ายเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ จะให้ดันอยู่ฝ่ายเดียวเลยเหรอ ฮะกลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ
โดน
เหรอ ซ้ำศพไปดี
แม่งเอ้ย เฮ้ยเวอร์เกินไปเปล่าเราอ่ะ
กลัวเหรอ บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริง
เฮ้ยปากแซบเหรอเฮ้ย
ไม่ได้แซบแค่ปากนะ อย่างอื่นก็แซบ
อ้าวได้เจอกูแน่เอาไม่ซื้อต่อให้เลยตอนนี้มา
อะไร
ตอนนี้ไม่ซื้อก่อนเลยต่อให้แล้วกัน
ได้ได้ชอบ ชอบ ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าก็ไม่ได้อัดตัวอยู่แล้วอ่ะก็อัดแต่หัว
เดี๋ยวเจอกูเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรล่ะ
อ่า
เพื่ออะไรวะ
คนโง่อะครับตั้งไอวอลแบบไม่ปิดขาครับ
เอา เอาเพื่ออะไรวะ หัวแตกไปดิ
มาดิมาดิมาดิจะหัวจะอะไรก็มาดิครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอปั๊มยาวแป๊บปั๊มยาวแป๊บ
โอ้โหร้องร้องขอชีวิตที่อย่างนี้ล่ะร้องขอชีวิต
ทำไมอ่ะ
ที่อย่างนี้ล่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเพื่ออะไรวะกูถามจริงเพื่ออะไรวะโอ้โอ้
ที่อย่างนี้ล่ะร้อง
เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ ฮะ ไม่เข้าใจแบบเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจว่ะ ไม่เอาเกมนี้ไม่เอา
เอา
ไม่ไม่เอาแค่นั้นแหละ
เอา
แม่งเหลี่ยมว่ะคือคือทุกคนครับทุกคนก็เห็นนะผมโดนเหลี่ยมใช่ไหมครับทุกคนเออก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคือเกมนี้โมฆะคือจะมี อี พี สองก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเกมนี้จะเหลี่ยมผมนะครับทุกคนไม่เอานะครับคือเป็นโมฆะนะครับแล้วคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย